สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับ Browny Club แล้วก็อยู่กับ episode ของเรานะครับ Success เคล็ดไม่ลับให้ร้านสะดวกซักของคุณ Success นะครับผมเอาละ <laughs> ชุดเดิมเลยนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเราอยู่กันที่ Browny Wash สาขาสุขสวัสดิ์สามสิบ นะครับ ซึ่งกำลังเปิดสาขาใหม่ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับผมทีนี้จะพามาดูว่าการที่ Browny เราตัดสินใจลงทุนที่นี่เนี่ยเราดูจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้จะเป็น อี พี สั้นๆเนาะดูง่ายๆจาก สาม ปัจจัย ถ้าพร้อมแล้วก็ตามเกื้อมาเลยครับ เดี๋ยววันนี้เกื้อจะมาบอก สาม ข้อสังเกตนะก่อนที่เราตัดสินใจลงทุนที่นี่นะครับว่าเราดูจากอะไรบ้างเนาะปัจจัยที่หนึ่งเราก็มาดูก่อนว่ากลุ่มลูกค้าเราคือใครนะครับผมเรามีคู่แข่งหรือเปล่าทำเลแถวนี้การสัญจรเป็นยังไงนะครับซึ่งดูได้ง่ายมากๆนะครับจาก Google Map นั่นเองนะครับพอเราซูมเอา Google Map ของบริเวณนี้ออกมาเราก็จะเห็นว่าโอเคเรามีชุมชนอยู่ตรงไหนใครคือ primary target ของเรา secondary target ของเราสามารถเดินทางมาใช้บริการเราได้ไหมนะครับผมซึ่งถ้าซูมไปเห็นปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยโอเคเขาสามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้นะการสัญจรเนี่ยไม่ได้เป็นแบบ one way นะครับรถสามารถสวนกันได้นะครับปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของที่จอดรถนะครับว่าตรงนี้โอเคที่จอดรถเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงเวลา prime time ช่วงตอนเช้ารถติดไหมนะครับหรือช่วงเวลาตอนเย็นหลังเลิกงานรถติดไหมมีคนมาจอดรถที่นี่เยอะไหมนะครับผมแล้วมีปัจจัยเอื้อให้คนมาใช้บริการในบริเวณนี้เยอะไหมนะครับซึ่งโอเคสิ่งที่เราเลือกก็คือมันมีคนมันมีปัจจัยเอื้อเนาะซึ่งที่ที่มีปัจจัยเอื้อนั้นมีหลากหลายที่มากเลยนะครับมันจะเป็นพวกข้างร้านสะดวกซื้อตามแถวปั๊มน้ำมันนะครับอยู่ใน community mall หรือแม้กระทั่งอาคารพาณิชย์แต่ว่าตรงนั้นนะครับมีหลายๆธุรกิจอยู่รวมๆกันตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยเอื้อเหมือนกันนะครับเราก็ไปดูว่าธุรกิจตรงนั้นเนี่ยเขาเอื้อกับเรายังไงนะตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับธุรกิจเอื้อของเราก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อเนาะนั่นก็หมายความว่าโอเคลูกค้าที่มาใช้บริการร้านสะดวกซื้อก็เห็นร้านเราลูกค้าที่มาใช้บริการร้านเราก็สามารถไปร้านสะดวกซื้อได้ซึ่งจะโยงไปยังปัจจัยที่สามครับก็คือหลังจากที่เขามาใช้บริการเราแล้วเนี่ยมันมีพื้นที่ให้เขาได้ใช้ชีวิตหรือเปล่ามีร้านอาหารให้เขาได้ซื้อมีร้านเครื่องดื่มให้เขาได้ซื้อระหว่างที่เขานั่งรอหรือเปล่าหรือว่ามีที่ให้เขาได้ทำกิจกรรมอื่นๆระหว่างที่เขานั่งรอหรือเปล่านะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเราอยู่กับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะอันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับก็คือเราอยู่กับ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยเพราะนั้นก็แปลว่าเรามีร้านสะดวกซื้อละนะครับและข้างๆนั้นก็ยังมี kiosk ที่เป็นร้านอาหารมีร้านส้มตำร้านอาหารตามสั่งร้านลูกชิ้นอะไรต่างๆอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยครับเขาก็จะสามารถเข้าไปซื้อจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ หาอะไรให้ตัวเองทำได้นะครับผมนั่นก็เป็นปัจจัยเอื้อที่สำคัญนะครับปัจจัยทั้งสามเนี่ยพอรวมกันปุ๊บเราก็เลยมาดูว่าโอเค เมื่อเราครบแล้วนะปัจจัยที่หนึ่งก็คือเรามี target ละนะครับ primary target secondary target ปัจจัยที่สองเรามีที่จอดรถสะดวกมากพอสำหรับลูกค้าเราละปัจจัยที่สามคือโอเคเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับมี facility ร้านค้าร้านอาหารอะไรต่างๆคอย support อยู่ละเราก็มาดูต่อว่าแล้วค่าเช่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับเราก็มาเปิดดูว่าโอเคตรงนี้เนี่ยตกตารางเมตรละเท่าไหร่นะครับผมเราต้องใช้พื้นที่ขนาดนี้มันเป็นต้นทุนเท่าไหร่เราก็ไปสอบถามกับเพื่อนบ้านนะครับแบบอาคารใกล้ๆอะไรต่างๆก็ได้ว่าเออตอนนี้ค่าเช่ามันเป็นยังไงมันเหมาะสมไหม นะครับผมเมื่อเรารู้ว่าโอเคค่าเช่าเราประมาณเท่านี้ กลุ่มเป้าหมายเราประมาณเท่านี้นะครับเราก็สามารถเอามาคำนวณได้แล้วว่าเอ๊ะอาจจะมีลูกค้ามาใช้เราเท่าไหร่ อย่างตรงนี้นะครับเราคำนวณว่าโอเคจะมีลูกค้ามาใช้เราอย่างน้อยวันละ หกสิบ ตะกร้า หกสิบ ตะกร้าก็วันหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้าพัน เนาะเดือนหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าบาทนี่ในกรณี worst case นะเราก็โอเคมันพอเหมาะกับการที่เราจะตัดสินใจลงทุน เราก็เลยเลือกตัดสินใจลงทุนที่นี่ครับ เอาละครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะได้เกร็ดความรู้นะครับตรงนี้ไปช่วยในการมองทำเลนะ หรือว่าใครที่ยังไม่มีทำเลนะครับ Browny เรามีทำเลทองทำเลเด็ดที่มีลักษณะพร้อมลงทุนแบบนี้อีกมากมายนะครับยังไงติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับ Browny Wash ของเรานะครับ สุดท้ายฝากด้วยนะครับ Browny Club ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง Browny Club นะครับตอนนี้เรามีแล้วนะครับทั้ง TikTok Facebook YouTube แล้วก็ใน Instagram นะครับติดตามช่อง Browny Club ของเราได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ Success เคล็ดไม่ลับให้ร้านสะดวกซักของคุณ Success ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ